อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ อารมณ์เดือดเป็นเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์รับลูกเดินหน้า สอบสวนกรณี คริสเตียโน โรนัลโดไปพังสมาร์ทโฟนของกองเชียร์ของเอเวอร์ตัน หลังหงุดหงิดที่แมนยูไนเต็ดบุกไปแพ้ที่กูดิสันพาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์ยืนยันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า พวกตนกำลังสืบสวนสาเหตุที่คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบันดาลโทสะขว้างโทรศัพท์ของเจค ฮาร์ดิงแฟนบอลเอเวอร์ตันวัย สิบสี่ ปีจนได้รับความเสียหาย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังเกมที่เอเวอร์ตันเปิดรังกูดิสันพาร์คเฉือนชนะแมนยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา โดยมีคลิปที่แสดงเห็นว่าขณะที่เดินออกจากสนามโรนัลโดมีปากเสียงกับแฟนบอลเจ้าถิ่นและแสดงความโมโหด้วยการฉวยโทรศัพท์จากมือของคู่กรณีขว้างทิ้งลงพื้น ขณะที่ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์รับลูกต่อในเรื่องนี้โดยแถลงว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเมอร์ซี่ไซด์สามารถยืนยันว่ากำลังดำเนินการสอบสวนหลังจากสาเหตุที่เกิดขึ้นในเกมเอเวอร์ตันพบกับแมนยูที่กูดิสันพาร์ค ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้เล่นคนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเดินออกจากสนามและจะพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ด้านโรนัลโดก็ได้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วโดยโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมว่า ไม่ง่ายเลยที่ต้องจัดการกับอารมณ์ในช่วงเวลาอันยากลำบากที่ใครสักคนหนึ่งประสบ อย่างไรก็ดีเราต้องให้ความเคารพอดทนและเป็นแบบอย่างแก่เยาวชนที่รักเกมอันงดงามเสมอ ผมอยากขอโทษการระเบิดอารมณ์ของผมและหากเป็นไปได้ผมก็อยากเชิญให้แฟนบอลรายนี้มาดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหนึ่งเกมเพื่อเป็นสัญญาณของแฟร์เพลย์และความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา โรนัลโดกล่าวทิ้งท้าย เนมันยา วิดิช ตำนานปราการหลังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำราฟ รังนิกควรดรอปแฮร์รี่แม็กควายเป็นตัวสำรองบ้างเพราะนักเตะกำลังฟอร์มหลุดอย่างหนัก แนวรับทีมชาติอังกฤษถูกวิจารณ์อย่างหนักหลังสร้างผลงานได้น่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ นั่นทำให้วีดิชมองว่านักเตะควรได้พักเพื่อหายใจหายคอบ้าง นักเตะทุกคนล้วนมีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นในช่วงเวลาหนึ่งของอาชีพ ผมเองก็เคยมีมันชัดเจนว่าแม็กควายไม่ได้มีฤดูกาลที่ดีที่สุด ผมคิดว่าคุณทำอะไรบางอย่างได้หนึ่งในนั้นคือการไม่ส่งนักเตะลงเล่นทุกเกม คุณต้องพยายามหาฟอร์มเก่งและเรียกความมั่นใจกลับมา โค้ชสามารถส่งเขาลงเล่นในเกมที่ง่าย ซึ่งมีไม่มากในเกมพรีเมียร์ลีก ไม่ส่งเขาลงเล่นในเกมที่ยาก นักเตะจำเป็นจะต้องรู้สึกมีอำนาจและความแข็งแกร่งในสนามอีกครั้ง ซึ่งมันห่างกับสิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้ มันยากที่จะทำผลงานได้ดี เมื่อคุณตกอยู่ภายใต้ความกดดัน เพราะหลายคนรอคุณเล่นผิดพลาด เอริก เทนฮาก ผู้จัดการทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมออกมาปฏิเสธที่จะพูดถึงข่าวเรื่องการเตรียมย้ายไปคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่โดนสื่อรุมถามอย่างหนักเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาจากการรายงานของ แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่ง นิวส์ เฮดโค้ชวัย ห้าสิบสอง กลายเป็นตัวเต็งที่จะทำหน้าที่นายใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้า โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเขาได้เดินทางไปสัมภาษณ์งานกับผู้บริหารของปีศาจแดงมาแล้ว อย่างไรก็ตาม หลังจบเกม เอริก เทนฮากก็ได้ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องอนาคตของตัวเอง หลังจากที่โดนสื่อในบ้านเกิดรุกถามอย่างหนัก โดยสื่อที่ใช้ account Twitter นามว่า The European Lad ได้ยิงคำถามถึงโค้ชชาวดัตช์ว่า จะดีกว่าไหมที่คุณจะชี้แจงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ชัดเจนโดยเร็วที่สุด ก่อนเจ้าตัวจะตอบไปว่า เรากำลังพูดถึงเกมนี้ไม่ใช่เรื่องข่าวลือ จากนั้นนักข่าวก็ได้ถามต่อไปอีกว่า แต่คุณได้มีการพูดคุยกับคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว นี่มันมากกว่าข่าวลือแล้วนะ ซึ่งเทนฮากก็ได้ตอบกลับว่า ผมต้องการที่จะคุยเรื่องการแข่งขันเท่านั้น มีคำถามจากนอส สื่อดังของฮอลแลนด์ที่ถามเรื่องรายละเอียดในการพูดคุยกับทัพปีศาจแดง แต่บิ๊กบอสอาแจ็คก็ยังเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้โดยบอกเพียงว่า ไม่มีอะไร เรายังมีเกมรอบชิงชนะเลิศรออยู่